อ๋อสวัสดีครับนี่เราอยู่ร้าน ป้าอ่อน นี่แล้วนี่มีผัดกะเพรารวมทะเลกับ ผัดอะไรนะผัดผงกะหรี่รวมมิตรทะเล
ผงกะหรี่
อันนี้แอบกินไปนิดนึงแล้ว เยอะมาก แอบกินกุ้งกับปูไปเล็กน้อย ดูครับเต็มจานหาข้าวได้ไม่เจอเลย <laughs> ร้านนี้เขาเรียกว่าอยู่ตรงไหนนะพี่
อ๋อมันมัน ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า กอกก๊วน
กอกก๊วนนะครับ
อ่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับวัดกำแพงอ่ะชมรมพระเครื่องชลบุรี
ครับตรงศาลเจ้าตรงนี้เขาเรียกศาลเจ้ากอกก๊วนเลยหรือเปล่าครับ
อ่า ศาลเจ้าโจซุยกง
โจเซกง
เออแต่ถ้าคุณออกจากซอยนี้ไปนะเดินไปนิดนึง
อ๋อ ครับ
นะครับมันจะ ทะลุเส้นกลาง
ครับ
ฝั่งตรงข้ามมันจะเป็น ซอยท่าเรือพี
อ๋อ
มันจะมีหมูกระเต้พะโล้อยู่หน้าปากซอย
ครับ
อ่านะ
แล้วก็เดินทะลุเข้าซอยมา
ฝั่งตรงข้ามใช่
ถึงเลย
นี่เลย
นี่เราก็จะเจอกับอย่างนี้
อ่า นี่ตี๋อ้วนเขาบอกว่าน้ำปลาพริกที่นี่อร่อยนะลองกินดู
<laughs> ครับอ๋อ นี่ชามเบลเลอร์เลยฮะจริงๆกินไม่หมดแน่นอนหอมเนี่ยเยอะมาก
กินไม่หมดเดี๋ยวแบ่งเขาก็ได้
<laughs> อร่อย อื้อหือ เยอะจริงอ่ะ ดูไข่เชลล์ ตัวเบลเลอร์เลย ไข่เชลล์ใหญ่มาก แล้วเขามีไข่ปูด้วยวันนี้ผมเลยสั่งใส่ไข่ปูมา
โอ้ย เอายาไม่นี่นะ
นี่คำเดียวสองตัว
เนี่ยนะคน
เด้งมากครับสดสำคัญคืออร่อย
ลุง ลุงรับมีดหน่อย รับมีดหน่อยทางนี้
เยี่ยม ดูกั้งดูกั้ง ตัวเบลเลอร์ จัดไป
บอกเขารับมีดหน่อยเดี๋ยวเขาบอกมึงก็โยนมาสิ
ไปรักบี้หน่อย
เออใช่
อืม เยี่ยม นี่ครับ ต้น
เชิญเลยครับเชิญเลย
เยี่ยมเลย เมื่อวันไหนมีอะไรพิเศษก็จะเขียนไว้ วันนี้มีไข่ปู ไข่ปูน้ำส้ม
เอาเป็นข้าวข้าวราด ข้าวรวม
อืม
มีกุ้งหอยเชลล์
เยี่ยมเลย
เอาแขนกว้างๆถึงไม่ได้แค่นั้น
ดูหมึกเลยฮะมีไข่มีไส้มาครบ ชิ้นโต
เออมันเมียมันมองอ่ะ
อืม ไข่หมึกหวานมาก
ที่รังไม่วางมันก็ต้องกระแดก
มาบางแสนมาชลบุรีเนี่ยจะได้กินอาหารทะเลที่ไม่แพง
ข้าวอยู่ไหนอ่ะ
หาข้าวไม่เจอใช่ไหม <laughs> กลับเยอะ
อันนั้นยังไม่ได้มาเลยยังไม่ได้ใช้เลย
ระวังรถนะระวังรถ
รู้แล้ว
พูดพูดอยู่ห่างเลยปุ้งป้ากลัวรถชนแล้วรถก็บุก
รถเขาก็จะบุกเอา
ไข่หมึกเป็นก้อนเลย ดึงไข่ดาว ลืมไข่ดาวได้ไง อืม จัดไข่ดาวอยู่สักคำคราวนี้ใส่ปู ปูเยอะๆ หอมน้ำปลาพริกไหลมาก
เออเดี๋ยวจะมูอ่ะจะมีว่าไปไหน
จัดเข้าไปทั้งปูทั้ง ก้างทั้งหอยเชลล์
ได้ยินแล้วนะแต่ไม่รู้อะไรลุงลุงไหนก็ไม่รู้
อืม น้ำปลาหอมมาก
เป็นไงน้ำปลาใช้ได้ไหม
อร่อยเลยเนี่ย หอมเลย
ก็วันนั้นสีอ้วนเขามาถ่ายไงเขาบอก
อืม เตี๋ยวอ้วนชวนหิวนี่มีป้ายแปะไว้ด้วย มีวงใน Best of สองพันสิบหก
แล้วก็มีอะไรนะตลาดสดสนามเป้า
อืม
มีออกไทยรัฐ
ครับ
ออกมติชน
อืม โหออกสื่อเยอะมาก ไม่แปลกใจฮะดูที่ให้แล้วก็รสชาติสุดยอด
ได้นะ
ได้เลยครับ
แต่ช่วงนี้หน้านี้แมลงวันเยอะหน่อย
อืม
หน้าฝนเนี่ย ผมบอกที่หน้านั่งใน
ไม่เป็นไรครับขอแสง <laughs> มากินต่อแล้วครับ